ฉันไม่นึกเลยว่าจะได้เจอเธอในที่แบบนี้
ฉันมาทำบุญ พูดแบบนี้ก็เสียใจแย่สิ
แบ็กซองบริจาคเงินเหรอ คิดว่ามันฟังขึ้นหรือไง
ฉันแสดงความจริงใจแล้ว ฉันขอแค่เรื่องเดียว อย่าทำสิ่งที่ฉันขอ ว่าไม่ให้ทำ
หมายความว่าไง
ถ้าคุณอยากข้ามถนน คุณก็ต้องรอจนกว่าฉันจะบอกว่าข้ามได้ไม่ได้ยากเลย อย่าโกรธฉันมากนักเลย แล้วก็อย่าลืม ล็อกประตู
มันจะต้องอยู่แถวนี้แน่ๆเลย ตรงนี้มีแค่ประตูหน้า คนอื่นมาแล้ว สำนักงานอัยการโซเขตเหนือ <coughs> ที่นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ ไอ้พวกโง่เอ้ย สมองขี้เลื่อย ขำชิบ
โอเค กลับไปที่รถกันก่อน
<laughs> พวกสมองนิ่ม <laughs>